สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDAY วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอาวุธอันหนึ่งนะ ที่ได้จากกิล อ่าซึ่งก็เขาก็อัพมาพักหนึ่งแล้วแหละแต่เพิ่งเพิ่งแลกได้ไง อาวุธนั้นก็คือหอกอันนี้ครับ หอกแสงนะ จริงแท้หอกอัศวินปีศาจมีต่อจากข้างหลังอีกไหมเนี่ย ซึ่งหอกอันนี้เนี่ยเราจะได้จากการที่เราเก็บเหรียญที่ได้จากการทำรายวันหรือว่าลงมังกรหรืออะไรพวกนี้ครับมันก็จะได้ เหรียญมา แลกใช้ทั้งหมดต้องเรียกว่าเหรียญได้ไหมมันจะเป็นอันนี้ครับ อ่าอันนี้ เรียกเหรียญแล้วกัน ก็จะได้เหรียญมานะลงมังกรก็มีโอกาสได้เหรียญเหมือนกันแล้วก็มันก็จะได้แต้มใช่ไหมซึ่งแต้มเนี่ยมันก็จะเป็น เหรียญอีกแบบ มาดูกิว เป็นเหรียญที่ได้จาก mission นะก็คือเหรียญอันนี้ครับ อ่าเหรียญกิวอันนี้ ก็คือทำทุกวันได้ทุกวันวันละเท่าไหร่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบได้หกสิบเหรียญนะแล้วก็มี mission รายสัปดาห์อีกให้เยอะเหมือนกันนะ ก็เก็บจากตรงนี้ครับ แล้วก็มา แลกได้ที่จุดแลกเปลี่ยนของกิว อ่าก็จะเป็นอันนี้ครับใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนะแลกได้ครั้งละสิบเหรียญ นี่ครับก็คือเราก็ไม่ต้องไปแลกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ทั่วๆไปถ้าขาดจริงๆอะไรเงี้ยก็เอามาแลกก็ได้แต่ก็เก็บเอาไว้มาแลกอันนี้ครับหอกอันนี้แต่ว่าความน่าแลกมันเนี่ย มันน่าแลกไหมเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาวุธให้ดูกัน อ่าก่อนที่เราจะไปดูว่ามันจะโจมตีเป็นยังไงนะเรามาดู รายละเอียดของมันก่อน หอกอัศวินปีศาจ เมื่อใช้ skill โทสะอัศวินศักดิ์สิทธิ์อ่ะต้องมาดูชื่อก่อน ก็คืออันนี้ครับ skill ของหอก skill อาวุธอ่ะนะ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเซตไว้ตัวไหนนั่นแหละก็คืออันนี้มันจะชื่อว่าโทสะอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะรวบรวมพลังแห่งแสงเอาไว้ที่ฝ่ามือและปล่อยจริงแท้หอกอัศวินปีศาจใส่เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดด้านหน้าห้าคน ก็คือห้าเป้าหมาย อันนี้ผมอัพไปที่เลเวลเจ็ดเลยนะปริมาณ damage ห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี cooldown ยี่สิบห้าวิปริมาณใช้พลังเวทคือสี่สิบสามนะ โอเคดูส่วนของข้อมูล ก็คือเมื่อใช้เราใช้ skill หอกเนี่ยจะปรับใช้เอฟเฟกต์วินัยเสื่อมทรามใช่ไหมวินัยเสื่อมทรามเนี่ยก็คือลด cooldown skill ของ skill หอก cooldown ยี่สิบวิปริมาณ damage ธาตุแสงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่องสี่วินาที ความหมายก็คือ เวลาเราใช้ skill หอกปุ๊บมันจะติดวินัยเสื่อมทรามเลย พอติดปุ๊บเนี่ยมันจะลบ cooldown ของ skill skill หอกไปเลย อ่า เป็นระยะเวลาสี่วิซึ่งเราสามารถสแปมได้ก็คือกดรัวๆได้ มันก็จะปาตุ้ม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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสี่วิ นะ อันนี้ไปลองมาแล้วไปลองมาแล้วตอนแรกก็อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจอะแต่ <laughs> ไปลองมาแล้ว <laughs> หนุกดีปาเพลินดี นะอันนี้คือยังไม่มีดาวนะของผมก็ยังไม่มีดาวเหมือนกันอ่าถ้าที่หนึ่งดาว ระหว่างที่ปรับใช้เอฟเฟกต์วินัยเสื่อมทรามเนี่ยความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage skill ของ skill หอกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เมื่ออัศวินโทเอ่อเอ่อเมื่อ skill หอกเนี่ยเข้าเป้า ฟื้นฟูพลังเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็คือเราปาไปรัวๆเลยอ่ะมันได้กี่ครั้งไม่รู้ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะ ก็ภายในสี่วิอะครับ ก็จะฟื้นฟูไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า ที่สองดาวปริมาณ damage ธาตุแสงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามดาวเมื่อเราใช้ skill หอกเข้าเป้าเนี่ยปรับใช้เอฟเฟกต์โทสะอัศวินเสื่อมทราม อัศวินศักดิ์สิทธิ์เสื่อมทรามชื่อยาวนิดเป่งเลยโทสะของอัศวินศักดิ์ ใช่ไหม ภา <laughs> ษาไทยห่วยแตกมากโทสะของอัศวินศักดิ์สิทธิ์เสื่อมทราม ก็คือเราใช้ skill หอกปุ๊บก็จะปรับใช้เอฟเฟกต์อันนี้ที่สามดาวนะ ก็คือปริมาณ damage ของ skill โทสะอัศวินก็คือ skill ของการปาหอกเนี่ย จะเพิ่มขึ้น สอง สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ปานะซ้อนทับสูงสุดห้าสิบ ถาวรด้วยก็คือเราปาจบไปแล้วมันก็ยังอยู่อยู่อย่างนั้น อ่าก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอพอใช้ได้ปุ๊บปาต่อมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆปุ้มปุ้มปุ้มจนครบห้าสิบ สูงสุดที่ห้าสิบนะ อ่าที่สี่ดาว ลด cooldown skill โทสะอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็คือลด cooldown ของ skill ปาหอกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะลดประมาณวิสองวิมั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ที่ห้าดาว เมื่อใช้ skill ปาหอกเนี่ยปาเข้าเป้านะมอบเอฟเฟกต์คำสาปของอัศวินศักดิ์สิทธิ์แก่เป้าหมาย อ่าคำสาปของอัศวินศักดิ์สิทธิ์เมื่อซ้อนทับห้าครั้งสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เมื่อสร้าง damage เพิ่มเติมจะลบเอฟเฟกต์ดังกล่าวระยะเวลาต่อเนื่องหกสิบวินาที หมายความว่า ถ้าเราปาหอก ปาไปเลยตึ้ม ใช่ไหมมันก็จะมอบเอฟเฟกต์คำสาปอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วย ซึ่งก็คือปาหนึ่งครั้งก็คือก็จะได้หนึ่ง เมื่อซ้อนทับห้าครั้งก็คือเราปาห้าครั้งมันจะสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เสร็จปั๊บ เมื่อสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยมันจะลบเอฟเฟกต์ทิ้งไปเลย ซึ่งห้าครั้งเนี่ยจะระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยคือหกสิบวินาที ไม่สิต้องบอกว่าหกสิบวินาทีเนี่ยปากี่ครั้งก็ได้แต่คือมันก็ไม่มันก็ไม่น่าปาได้ถึงสิบครั้งอะนะแต่คือมันจะซ้อนทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆระยะเวลาต่อเนื่องอยู่อยู่หกสิบวินาทีก็คือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะติดติดสักสองครั้งได้เนาะ น่าจะสักสองครั้งไม่ก็สามครั้งไม่แน่ใจผมก็ไม่ถึงห้าดาวอะ <laughs> แต่นี่อ่านเท่าที่อ่านดูนะก็คือเมื่อปานับหนึ่ง stack หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งพัน ตุ้ม ลบทิ้งเลย แล้วก็เรามันก็มาเก็บใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ตุ้มแล้วก็เก็บใหม่ อ่าจะเป็นประมาณนี้ที่ห้าดาวนะ ส่วนการโจมตีเป็นแบบไหน มาดูกันแบบ แบบช้าๆก่อน อ่าไม่ใช่นี่ต้องดูตัวอย่าง มันจะโจมตีค่อนข้าง เหมือนเคียวอะครับมันมันจะไม่ได้เร็วมากมันจะแบบ ความเร็วอยู่กลางๆครับไม่ได้เร็วแบบ เหมือนแบบเอาไปเทียบกับเหมยไม่ได้อะเร็วประมาณเคียวครับ ผมว่าหอกทุกหอกทุกชนิดในเกมความเร็วน่าจะพอๆกัน ตุ้ม แรงนะ อันนี้เป็น Core Attack อ่าส่วนอันนี้เป็น skill หอกเนี่ยปาตั้ม แล้วเราจะปาซ้ำได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในระยะเวลาสี่วิตามที่คำอธิบายได้บอกไว้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมมาลองที่ ที่ hard เลยแล้วกันนะ อย่างนี้แล้วกัน ผมมาลอง อืมอันไหนดี เอาแรกๆแล้วกันนะ คือเท่าที่ผมลองมามันจะ ดีในการเคลียร์มอนมากๆเลย มาดูมาดูกันเลยอะ ไป นี่เลยนี่เลย
ウォーミングアップでもするか。
อุ้ย อ่านี่ซัดปังปังปังป่าเรื่อยๆออกมาออกมาอีก <laughs>
悪くない戦いだ。
ต้องเรียกว่าความความซาดิสนี้ให้เต็มสิบเลย เดี๋ยวผมลองอีกรอบเลยแต่กี้ผมไปใช้ skill แล้วมันล้มเยอะ เดี๋ยวมาถึงผมใช้เลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ウォーミングアッ プでもするか。
skill buff มานิดนึงอ่าแล้วก็ปังปังปัง อ่าหมดแล้ว
こっちの番だ。
อ่าจะเป็นประมาณนี้
つまらない相手だ。
อ่ะแล้วถ้าตีธรรมดาล่ะลองตีธรรมดาดู ตีธรรมดามันจะไม่เร็วมากครับ
経験値が稼げそうだ。
โอ้ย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 
お前ら、丸見えだ。
จะประมาณนี้นะมันจะช้าไม่ไม่ได้เร็วมากอะเหมือนเราเอามาใช้ในเรื่องของการ skill มันมากกว่า ถามว่าแรงใช้ได้ไหมก็โอเคนะถือว่าไม่น่าเกลียดอยู่ ช้าจัดผมว่าถ้ามีอาวุธถ้าแสงที่มันโจมตีเร็วก็ ใช้อันนั้นน่าจะดีกว่า ช้าจัดอืมอืมอืม อันนี้มาลองแบบโหดๆดูหน่อยนะผมจำไม่ได้ละ เวลาของเงาปะ อ่าเดี๋ยวลองดูอันนี้ดู อ่า ใช่ไหมอ่าอันนี้อันนี้อันนี้มาดูมาดู
避けれると思うな。
แล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์เกาะมันก่อน
丸見えだ。こっちの番。
ใจเย็นนะจ๊ะแต่ละคน
やるか。丸見えだ。捕らえた。こっちの番だ。
อืมแล้วก็ลุงเยี่ยมแล้วเราก็ สาดไป เอ้ย ตายตายตายอืมตายกูตาย ไปไป
丸見え、無駄だ。避けれると思う。
จบไป อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูใช้กับบอสดู เดี๋ยวผมมาลองกับบอสเขาเก่ากันนะ อ่าที่ผมเลือกอันนี้เพราะว่ามันมันจะแพ้ธาตุแสงนะ ด่านที่พวกนี้มันก็เอามาเอามาเน้นเรื่องแพ้ธาตุแสงด้วยแต่ถ้าไม่แพ้ธาตุผมว่ามันก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะมันยังศูนย์ดาวอยู่เลยผมว่าถ้าหลายๆดาวน่าจะดูดีอยู่มาลองดู
やるか。こっちの番だ。
โอ้ย
丸見えだ。砕けろ。避けれると思うな。
แดดจนหมด ตายไป ตายไปเยี่ยม โอ้ย อันนี้เล่นให้ดูเฉยๆนะ <laughs> ไม่ไม่แบบโอ้สเต็ปห่วยโคตรอันนี้ไม่ใช่นะ
こっちの番だ。捕らえた。
มาข่าวเก่ากัน เดี๋ยวผมเบรกให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยใช้ดูดูโอ้โหโดดทุกเม็ด ใจเย็น หูขาดปีเดียว
こっちの番だ。丸見えだ。無駄だ。
<laughs> แดดหมดพอดี มามาลองดู แข็งไปก่อน ปัง ปัง มันเบามากเลย
お前ら。遅い。避けれると思うな。つまらない相手だな。
ไรน้ำยา
消えろ。
ยังไม่ตายอีก ลองไปใช้แบบว่าอะไรที่มันไม่ไม่ไม่ ไม่ได้แพ้ธาตุอะ เป็นด่านนี้แหละ อันนี้ยังแพ้มืด ยังแพ้อยู่ปะ ลองสักอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้แพ้มืดนะ ไม่ได้กัน อ่ะมาลองดูอันนี้ดู อันนี้แพ้มืด ลองดูว่ามันจะทำ damage ได้ดีไหม
どういうことなんだ。ダンジョンジャッカルがどうして A 級ダンジョンに出てくるんだよ。落雷。
อืม อืม
こっちの番だ。捕らえた。丸見えだ。深く突き刺こっちの番だ。砕けろ。丸見えだ。
ไม่รู้จะ <laughs> ดูไม่รู้เรื่อง
つまらない相手。
มอนมันก็จะกระจายกันไปยูโซ อ่า เยอะหน่อย มอนเยอะหน่อย
A 級ダンジョンには普通出てこないモンスター。
บัฟนิดนึง
ダンジョンジャッカルは C 級モンスターで A 級ダンジョン。
ล้าน ได้อยู่ ได้อยู่ แต่คือต้องบอกว่าไงดี
行くぞ。丸見えだ。
อ่า มันมี cooldown ด้วยนะ cooldown ทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบอะไร ยี่สิบวินะ ก็แบบตะเกียบใช้ปุ๊บก็จะ ต้องรอ ยี่สิบวิ ระหว่างนั้นเนี่ยอาจจะ
こっちの番捉えた。
เขาเรียกว่าไง ถ้ารีบใช้เกินไปอ่ะ <laughs> มันรีไม่ทันมันก็ปาทีเดียวอ่ะ
砕けろ。
ตีมันยังไงดีวะ ไม่ให้มันตายเนี่ย
丸見えだ。
มาแล้ว มาแล้ว แล้วเราก็ ไป อือ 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 อย่าพึ่ง อือ
落雷。
ก็ได้อยู่นะ
悪くない戦いだ。
ได้อยู่ถือว่าได้อยู่เหมือนกัน แต่คราวนี้คือด่านมัน มัน มัน ค่าพลังมันน้อยด้วยอ่ะ ใช่ไหม ค่าพลังเท่าไหร่เดี๋ยวด่านที่ผมเลือกมา สามแสนสามแสนเก้า ค่าพลังผมหกแสนว่า สรุปเลยว่าอาวุธนี้ ตีมอนธรรมดาเยี่ยมมาก ก็คือเวลาใช้ skill นะ <laughs> skill หอกไม่ใช่ตีธรรมดานะ ใช้ skill หอกกับมอนทั่วไปที่มันมาเป็นกลุ่มๆเนี่ยเคลียร์มอนกลุ่มได้ดีครับ ค่อนข้างดีเลยสะใจดีด้วย แต่ใช้กับบอสไม่ได้แรงมาก อาจจะเสียเวลาซะด้วยซ้ำคือมันต้องแบบ ถ้าบอสมันแบบมาตีเราอะไรเงี้ย ถ้ามันติดติดแก่งอยู่ครับ ติดตัวสีฟ้าอยู่หรือตัวสีทองเงี้ย มันมันจะตีสวนเราได้ครับ เราจะเสียจังหวะนะปาต่อเนื่องไม่ได้อะไรเงี้ย อาจจะตรงนั้นก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ซึ่งที่ผมรีวิวเนี่ยมันมันยังไม่มีดาว แล้วมันก็ความแรงก็อย่างที่เห็นนะครับ ตีบอสก็จะดูเบาๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่า อาจจะต้องแบบสักสามดาว สามดาวนะ ไม่ก็ห้าดาวอย่างเงี้ย จะผมว่าน่าจะเห็นผลที่มันต่างกว่าเดิมอ่ะหนึ่งดาวก็น่าจะเริ่มเริ่มนิดนึงแล้วมั้ง เพราะว่าปริมาณ damage skill ที่เราปาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็น่าจะแรงขึ้นมาขึ้นมาอีกนิดนึง ผมว่าก็น่าจะใช้ได้อยู่ เก็บประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกความสะใจนี่ให้เต็มเลย เต็มห้าดาวเลยความสะใจ อ่า เคลียร์มอนเต็มห้าดาวเหมือนกัน ใช้ได้แพ้ธาตุไม่แพ้ธาตุก็ใช้ได้อยู่ บวก buff ต้อง buff เพิ่มมานิดหน่อยนะ ถ้ายังไม่มีดาวอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันแรงใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ใช้กับบอสเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นักกับศูนย์ดาวนะ อาจจะต้องแบบ หนึ่งดาวสามดาวห้าดาวอย่างที่บอกครับผม นะประมาณนี้ใครชอบแลกได้เลย แต่ถ้าธรรมดาเฉยๆ เก็บเหรียญไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยทำทีหลังก็ได้อะไรเงี้ย รอแบบ ทีเดียวแล้วตูมแลกมาหลายๆอันอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ ตั้งแต่ช่วงต้นจนถึงท้ายคลิปเลย ถ้าชอบสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามกันไปด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผม บายบี สวัสดีครับ